ความลับข้อที่ 9 คบคนที่ยกระดับความคิดนะฮะคนฉลาดนะที่นำไปสู่ความเป็นคนรวยเนี่ยเขารู้ว่าพลังของคนรอบตัวนะฮะส่งผลโดยตรงต่อทิศทางชีวิตนะฮะถ้าคุณเนี่ยไปอยู่ใกล้คนที่บ่นชอบตั้งวงนินทานะคุณก็จะกลายเป็นคนคิดลบโดยไม่รู้ตัวนะฮะมันซึมเข้ามาเหมือนธรรมชาติเลยแต่ถ้าคุณเนี่ยไปอยู่ใกล้คนที่ลงมือทำคุณก็จะเริ่มมองหาโอกาสในทุกปัญหาเห็นไหมฮะนี่คือพลังของคนรอบตัวมันมีคำพูดหนึ่งก็คือคุณจะเป็นคนยังไงขึ้นอยู่กับคน5คนที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ด้วยนะคนพวกนี้ก็จะทำให้คุณซึมซับจากเขาเขาเป็นยังไงคุณก็จะเป็นเหมือนเขาอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นความลับที่9ก็คือพยายามพาตัวไปอยู่กับคนที่ยกระดับตัวเรานะคนที่เป็นวงล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยนะสังคมรอบๆตัวเราเนี่ยมันจะเป็นกระจกสะท้อนระดับความคิดที่เราเลือกอยู่นะคนรวยและคนฉลาดจึงไม่เลือกเพื่อนจากความสนุกนะแต่เลือกจากพลังการเติบโตนะโอเคเราอาจจะมีเพื่อนที่บางคนก็นิสัยไม่ดีนะฮะเราก็บางครั้งมันก็ไม่สามารถตัดทิ้งได้หรอกแต่ว่าเราเลือกให้มีระยะห่างที่เหมาะสมนะคนที่เป็นพลังบวกๆเราก็ให้ระยะห่างไปอยู่กับเขาเยอะหน่อยนะไอ้เพื่อนที่อาจจะนิสัยไม่ดีหรือชอบที่จะชักนำเราให้ไปในที่ไม่ดีเนี่ยเราก็มีระยะห่างแต่เราก็ยังคบเพื่อนอยู่เพราะบางทีความสัมพันธ์มันก็มีความสำคัญนะแต่ต้องสร้างระยะห่างนะฮะตัวอย่างก็คือสัตยา เนดาร่าเหมือนกับตัวอย่างที่แล้วนะฮะคือเขาพอเขามาเป็น CEO ของ Microsoft นะเขาเน้นการสร้างกลุ่มที่เรียนรู้ร่วมกันเขาไม่เน้นการที่จะมาแข่งขันกันนะอาจจะมีการแข่งขันบ้างแต่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ร่วมกันนะคนที่เก่งก็มาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะร่วมเก่งไปด้วยกันไงนะเพราะว่าการเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยจะสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความเก่งส่วนตัวนี่ก็คือสิ่งที่สัตยา เนดาร่าที่อยู่ในรูปเนี่ยนะ CEO ของ Microsoft คนปัจจุบันเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คือพลังนะพลังของคนที่ยกระดับความคิดนะคราวนี้ผมมีคำถามให้กับเพื่อนๆนะเป็นคำถามโค้ชตัวเองนะลองถามตัวเพื่อนๆดูซิว่าตอนนี้คนที่อยู่รอบตัวนะทำให้เพื่อนๆเติบโตขึ้นหรือว่าถอยหลังนะอันนี้ต้องถามถ้าเกิดไม่เคยถามเลยเนี่ยให้ถามนะเพราะว่าไม่ถามเนี่ยเขาก็จะดึงเราลงไปเป็นสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดเราถามแล้วฉุกคิดเนี่ยเราอาจจะดึงตัวขึ้นมานะ